บ๊ายบาย
ไปเร็วกลับบ้าน
ไม่กลับ
ยายอุ้มขึ้นรถโอ้นอนเลยนะหลับนะครับ แล้วเดี๋ยวยายไปรับโอ้
บ๊ายบาย
ไปเร็วกลับบ้าน
ไม่กลับ
เจ็ดโมงแล้วไป
ไม่
เอาไปเร็วๆกลับบ้านขึ้นรถเร็ว
ไม่กลับได้ยังไงมันต้องไปโรงเรียนลูกแล้วเดี๋ยวยายไปรับ
ไม่
เดี๋ยวยายไปหาหมอแล้วเดี๋ยวยายไปรับ เดี๋ยวยายให้น้าเล่ไปส่งไปรับ
ไม่
ไป
ๆไปเร็วไอ้ไว้รออยู่เดี๋ยวแม่พาไปให้อาหารปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ไป
ไม่
ไป
ไม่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 
คอยยัง
ปลารอแล้วเร็วๆลูกปะขึ้นมา
รู้เรื่องไปนอนเรื่อง วางมัน
ไม่นอนไม่ไม่
อ่ะยายอุ้มยายอุ้มขึ้นรถโอ้นอนเลยนะหลับนะครับ แล้วเดี๋ยวยายไปรับโอ้
เออเดี๋ยวยายก็มาเดี๋ยวมาอีก
ไม่กลับมาไม่อยากกลับ
เดี๋ยวมาใหม่
ลูก
ไม่ไม่
แล้วเดี๋ยวมา
เออบ๊ายบายยายก่อนนะบ๊ายบ
ตังเก็บ
ไม่
าย
ตังค์ดีๆนะ
ไม่
ตังค์เอาไว้ดีๆนะเดี๋ยวหายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายยาย
ไม่
อย่าร้องไห้เดี๋ยวยายเสียใจนะร้องไห้ทำไม
ไม่อยากอยู่กับยายอ่ะ
เดี๋ยวแม่มาอีก
ไม่ต้องอยากอยู่กับยายตลอดชีวิตอ่ะ
บ๊ายบายยาย
ไม่ อยากอยู่กับยายไม่ไม่
บ๊ายบาย
อยากอยู่กับยายตลอดชีวิตอ่ะ
บ๊ายบายยาย
ไม่